เสร็จแล้วเพื่อนๆเอ้ย นี่นี่นี่ โอ้ย ไม่อยากจะบรรยายเลยเพื่อนๆเอ้ย ดู ร้านอาหารดีๆนี่เอง <laughs> สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา อยากจะมาเก็บผักบุ้ง ไปทำอะไร เอ็นเอ็นเอ็นนึก มารดน้ำผักมานั่นนึกได้ เก็บผักบุ้งไปผัด ผักบุ้งไฟแดง กินกับข้าวต้มเพื่อนๆเอ้ย มันมันแน่นเกิน เด็ดเอาให้มันลงๆให้มันโต ผักบุ้งหมดอายุเมล็ดหมดอายุนะ <laughs> นึกว่าไม่ขึ้น ขึ้นเฉยเลย ขึ้นหมดทุกเม็ดละมั้งนี่แน่น ผัดผักบุ้งไฟแดงเพื่อนๆเลย กินกับข้าวต้ม กินกับข้าวต้ม กินกับยำไข่เค็มโอ้ยไม่อยากจะบรรยาย บรรยายเดี๋ยวมันจืดหมดเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยไปดูเอา <laughs> บรรยายเดี๋ยวกับข้าวจืดหมด เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานขอเก็บก่อนเด้อ ขอเก็บก่อนขอเก็บก่อน นี่เพื่อนๆอ้าย ผัดผักบุ้งผัดผักบุ้ง สวยเนาะ พริกแดงหน่อย พริกแดงไปใส่ผัดผักบุ้ง ไปใส่ ยำไข่เค็ม เพื่อนๆเอ้ย อันนี้เด็ดเอาอย่างนี้แหละ โอ้ยฟินเนาะเพื่อนๆเอ้ย ไม่ต้องไปตลาดหรอกอยากกินอะไรเข้าสวนนี่แหละ ตลาดมันไกล บ้านนอกอยู่บ้านนอก เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปกิน อ่อนๆนี่ไปกัดเปาะๆหน่อย ถ้าอ่อนเอาทั้งอ่อนเอาทั้ง ไม่อ่อน ใส่ยำ คิดแล้วก็น้ำลายไหล ไม่มีไฟนะคะวันนี้ไฟดับถึงบ่ายสามโมงเด้อเพื่อนๆ อันนี้ยายจะต้มข้าวต้มก่อน ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอาข้าวที่เราหุงเสร็จแล้วมาใส่เนาะทีนี้ยายก็จะยำอันนี้ต้มไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ไข่เค็ม ผัดผักบุ้งโอ้ยไม่อยากจะมานี่ปลาเค็มเดี๋ยวจะทอดปลาเค็มผัดผักบุ้งยำก็ ใช้น้ำยำอันเดียวกันใส่ปลาเค็มกับไข่เค็มนะคะแต่ว่าไข่เค็มยายจะ ใส่ขิงอีกนิดขิงมีเยอะเหลืออยู่หน่อยเนาะเดี๋ยวเขาทำก่อนเด้อ ปรุงน้ำยำก่อน แล้วค่อยมากินกันนะคะ น้ำยำก็ไม่มีอะไรมากใส่น้ำตาลใส่ มะนาว แค่นั้นแหละ น้ำปลาไม่ใส่ยายจะใส่ไอ้นั่นหน่อยนึงไอ้น้ำกระเทียมดองนะ น้ำปลาไม่ใส่เพราะมันเค็มแล้วไข่เค็มกับไอ้เนี่ยเนาะ นะคะ ไข่ กำลังจะคิดอยู่ว่าจะไปทอดปลาเค็มนอกบ้านหรือเปล่า ในบ้านมัน <laughs> กลิ่นกลิ่น ดูก่อนนะ เดี๋ยวรอข้าวต้มก่อน เพื่อนให้มานะคะ ไข่เค็ม ที่ไปเก็บ ที่ไปเก็บเห็ดวันนั้นนะนะ เขาเขาเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เขาเลี้ยงเป็ดด้วย ยำทีเดียวเยอะเลย ให้ยายมาสิบฟอง ยาย ขิง มีอยู่นิดหนึ่งแง่งหนึ่ง เก็บไว้อีกนิดหนึ่ง เพื่อทำอย่างเมนูอื่น เพื่อเราไม่ได้ไปตลาด โอ้ยเพื่อนๆเอ้ย มาเด้อ อันนี้ก็เอาไว้ใส่ปลาเค็ม ข้าวต้มมาแล้ว เสร็จแล้วทีนี้ก็ทอดทอดปลาเค็ม กำลังตัดสินใจว่าจะทอดนอกบ้านหรือในบ้าน นอกบ้านก็ลมแรงแรงเพื่อนๆเอ้ย ไปไปทอดนอกบ้านดีกว่า อืม หอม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  ลมแรงไม่ค่อยเดือดแก๊สเล็กไป <laughs> ข้าวต้มเย็นหมดแล้ว เสร็จแล้วเพื่อนๆเอ้ย นี่นี่นี่ โอ้ย ไม่อยากจะบรรยายเลยเพื่อนๆเอ้ย ดู ร้านอาหารดีๆนี่เอง <laughs> อยากกินอะไร ทำกินเองนะคะเพื่อนๆ ไปยายขอไปกินก่อนเด้อมากินด้วยกันจ้า สวัสดีจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมาเด้อโอ้ยข้าว ข้าวไม่ร้อนแล้ว อุ่นอยู่ มา ฟินเวอร์ ฟินเวอร์เพื่อนๆเอ้ย กินเหมือนเมืองไทยเลย ร้านอาหารไทยดีๆนี่เอง ร้านอาหารไทยอยู่เมืองนอกมีหรือเปล่าแบบนี้ไม่รู้นะไม่เคยกินไม่เคยเข้าร้านอาหารไทย <laughs> ข้าวต้มโต้รุ่ง ไข่เค็มเพื่อนให้มาวันนั้น จะไปเก็บเห็ด ยำไข่เค็มใหญ่ชอบทำน้ำให้มันหวานๆเนาะ เพราะว่าไข่มันเค็ม ยำปลาเค็มอืมเหมือนเบอร์นะ <laughs> วันนี้ ตั้งใจจะทำไม่มีไฟอีกต่างหาก กินข้าวเยอะ จริงๆน่าจะกินข้าวน้อยๆดูข้าวยายหมดละ ยายเป็นคนกินกับน้อยกินข้าวเยอะ อืม อืม ไปให้นะเพื่อนๆอืมอิ่ม บ๊ายบาย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ